โอเค ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Imprerialdramon นะครับ เห็นปะ ใช้เวลาประกอบชิ้นส่วนประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาอีก นิดนึงในการทำตัว ให้มันเป็น Imprerialdramon นะครับผม เห็นปะอันนี้ขาแขนมันจะแบบยืดหดได้นะ มันต้องล็อกนิดนึง โอเค ต่อไป ผมจะทำการเปลี่ยน เขาเรียกว่าโหมด change นะครับสำหรับ Imprerialdramon นะครับให้น้องยืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ขอดูก่อนว่าโหมด change คือยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Day-off นะครับ วันนี้ก็จะกลับมาต่อ ตัวนี้กันนะครับผม ก็คือ Imprerialdramon นะครับ จาก Digimon Adventure 02 นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ ก็เป็นพลาสติก model kit ของบันไดนะครับ จะเห็นได้ว่า ความพิเศษของ Imprerialdramon เนี่ย มันก็คือ มีการเปลี่ยนฟอร์มได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Fighter Form นะครับ แล้วก็เป็น Dragon Form นะครับผม โอเค ไม่รู้ว่ามันจะต่อยากปะนะ เพราะว่าจริงๆคือที่ยังไม่อยากต่อเพราะว่ากลัวว่ามันจะต่อยากนี่แหละ แล้วก็อันนี้ ให้ดูว่าอันนี้เป็นล็อตของที่เข้ามาตอน วันที่ 3 เดือน กุมภานะครับ ส่วนวันนี้ อยู่ประมาณวันที่ 15 เขาเรียกว่าน่าจะประมาณวันนี้วัน15ป่ะ ไม่ใช่สิวันนี้วันที่ 17 18 ประมาณนั้น โอเค ก็ เดี๋ยวผมมาทำการ ต่อเลยละกันอ่ะแต่เบื้องต้นเดี๋ยวให้ดูตัวข้างในกล่องก่อนละกัน ผมถอดออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็น เซตคิดทั้งหมดนะครับผมมีหนึ่งนี่ก็เป็น ที่มีสติกเกอร์นะครับ ถือว่ามีน้อยมาก แล้วก็มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 7 ซองนะครับผมสำหรับตัว Imprerialdramon แล้วก็นี่ครับให้ดูตัว Artwork ของมัน ก็อย่างที่บอกว่า ผมก็จะเป็นอะไรที่ชอบการจัดการเขาเรียกว่าไอตัวใบนี้มากเลยนะ เพราะมันดูแบบว่ามันดูเท่อะเราก็อยากทำให้ ไอตัวโมเดลของเรามาเท่ขนาดเท่เหมือนกับที่มันโพสอย่างนี้ด้วย โอเค นี้ก็เป็น Fighter Form กับตัว Dragon Form นะครับผม แต่ดูทรงแล้วแบบ มันเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะทำเสร็จภายในคืนเดียวหรือเปล่านะ ก็ ยังไงก็ ไปเริ่มทำกันเลยแล้วกันครับ โอเคครับ อ่ะตะกี้ก็มีการไปหามาแล้วว่าเราจะเริ่มที่ตรงไหนก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของF เขาเรียกว่าส่วนของหัว ดังนั้นผมจะเริ่มที่ส่วนหัวเหมือนกับทุกตัวนะครับผม ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ส่วนประกอบส่วนใหญ่ของ ตัว Imprerialdramon มาแล้วนะครับ แต่ ตอนแรกมันจะให้ต่อเป็นDragon Mode นะครับผม นี่ก็จะมีตัวนะครับ แล้วก็มีขาหน้า แล้วก็มีปีก มีขาหลังนะครับ มีหัว แล้วก็มี ปืนใหญ่นะครับ โปซิตอนเลเซอร์นะครับผม แล้วก็จริงๆคือมันจะให้ประกอบเป็น Type Dragon Mode ก่อนนะ แต่ เดี๋ยวผมขอ ต่อเขาเรียกว่าอะไร ต่อหัว ของ Fighter Mode ก่อนละกัน เพราะว่าจะได้ ทีเดียวนะครับ โอเค แป๊บหนึ่ง หลังจากที่ ตะกี้ไปต่อหัวของ Imprerialdramon เวอร์ชัน Fighter Mode นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับคือส่วนประกอบทั้งหมดของ Imprerialdramon นะครับผม ดังนั้นผมจะทำการต่อประกอบเลยละกัน โดยเริ่มที่ อันนี้คือลำตัวมานะครับผม แล้วก็ อันนี้คือหัว อย่างที่บอกครับว่าเขาให้ทำการต่อเวอร์ชัน ตัวนี้ก่อนเห็นไหมนี่เวอร์ชันนี้นะ ผมก็จะทำการต่อเวอร์ชันนี้ก่อนนะครับ เอาเริ่มที่ต่อหัวเข้าไป ได้หัวแล้ว ต่อมา ก็ทำการ ต่อขาหน้านะครับผม ขาหน้า ขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วก็ยัดเข้าไป โอเค ตอนนี้ขาหนึ่งข้างได้แล้วนะครับผม แล้วก็ขาข้างที่สอง โอเค ตอนนี้ขาหน้าทั้งสองข้างได้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นน้องขากุดอยู่ ต่อมาก็เป็นขาหลังนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร จอยมันพับไปพับมาได้เยอะมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เห็นได้ว่า เราได้ ตัว Imprerialdramon นะครับ เห็นได้ว่าน้องแบบ ทรงแปลกๆนิดนึง จริงๆคือพวกข้อต่อพวกนี้มันยืดได้นะ เดี๋ยวผมยืดก่อน ขาหลังคือไม่ต้องยืดแต่ให้ยืดขาหน้าแทน แล้วขาหน้าก็ยืดเลย หลุดแป๊บนึง โอเค อันนี้ก็คือได้ท่ามาแล้วนะครับ ท่ามันจะดูแบบแปลกๆนิดนึง แต่เดี๋ยวขอติดปีกก่อน ปีก โอเค ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Imprerialdramon นะครับ เห็นปะ ใช้เวลาประกอบชิ้นส่วนประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาอีก นิดนึงในการทำตัว ให้มันเป็น Imprerialdramon นะครับผม เห็นปะอันนี้ขาแขนมันจะแบบยืดหดได้นะ มันต้องล็อกนิดนึง โอเค ต่อไป ผมจะทำการเปลี่ยน เขาเรียกว่าโหมดเชงนะครับสำหรับ Imprerialdramon นะครับให้น้องยืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ขอดูก่อนว่าโหมดเชงคือยังไง อ๋อ โอเค ให้เก็บแขนด้วย อ่ะ เก็บแขนละหนึ่ง เก็บแขน เก็บแขนละสอง ต่อมา อ่ะ ให้บิด ปึ๊บ มาทางนี้ ให้บิดมาทางนี้ ตอนนี้บิดแล้ว จะเห็นได้ว่าบิดมาแต่ยังไม่มีมือนะ ก็เขาให้เอามือมาใส่ ก็มือที่เราทำเตรียม
ไว้ ต่อมาขาให้มาบิดลง แล้วก็ เหมือนกับให้ทำการ ตอนนี้ขาเราสั้นอยู่นะ ให้ทำการยืดขา โดยการอย่างนี้ปึ๊บ ก็ดึงออกมาปึ๊บ นี่เรายืดขาแล้ว ก็จะเป็นเวอร์ชันขายาวแล้วนะ โอเค แล้วก็ ให้เอาอะไรมาใส่ ก็เป็นไง เหมือนให้ถอด เอาไว้นี้ค่ะที่จะถอด ต่อมา โอเคปรับให้ยืนให้ตรงนะ แล้วก็ทำการใส่มือเข้าไป ใส่มือผิดข้างเอาใหม่ โอเคแล้วก็เอาไอ้ตัวสนับขาที่เราถอดมาไป เสียบไว้ที่ตรงนี้ จริงๆมันแบบไม่ต้องทำอะไรมากนะมันก็เหมือนกับลงล็อกของมันอยู่แล้ว โอเค ต่อมา ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้หลังจากเราถอดโปรชิตอนเลเซอร์ไปแล้วนะครับด้านหลังตรงนี้นี่ตรงนี้เขาให้เราเอา
อุปกรณ์ที่เราเคยเตรียมใส่หัวไว้อะ มาใส่ ก็คือเอามาใส่ตรงนี้ นี่อันนี้คือที่มันเคยเป็นหัวอยู่ข้างหน้านะแล้วก็ เอาไอ้นี่มาใส่ โอเคนี่ก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นด้านหลังของ ตัว Imprerialdramon นะครับผม หลังจากนั้นเอาหัว ที่เราทำเตรียมไว้ตอนแรกนะครับก็คือหัวที่เป็น หัวจาก Fighter Mode นะครับเอามาใส่ ความ นี่ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะ เห็นปะ นี่เอามาดู แล้วก็ จากนั้นไอ้ตรงนี้มันยังเป็นท้องแบบท้องสมัยตอนที่มันยังเป็น Dragon Mode อยู่นะแต่มันต้องเอาออกแล้วก็เอาท้องนี้ออกมา คือแบบวันนี้เพิ่งตัดเล็บไปมันก็เลยแบบ ไม่มีอะไรมาช่วยเยอะ
เอาจริงๆคือมันถอดง่ายนะแต่ว่ามันต้องถอดให้ถูกจุดแค่นั้นเอง
แล้วก็เอาหัวสมัยตอนที่มันเป็น Dragon Mode เนี่ยมาใส่เข้าไปครับ มันก็จะพอดีแล้วก็ใส่หัวแล้วก็ โอเคมีอะไรอีกไหม โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Imprerialdramon เวอร์ชัน Fighter Form แล้วนะครับผม นี่อ่ะ อันนี้มัน ชอบหลุดกัน ใส่ไว้ที่หลัง แล้วก็ โพชิตอนเลเซอร์หลังจากที่เราเอาออกมา ปึ๊บแล้วก็เอามาใส่ แล้วเขาบอกให้อันนี้นะมันจะสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย อ้าปากปึ๊บ แล้วไงต่อ อ้าวร่วงหมดแล้ว อ๋อจริงๆอ่ะ อ้าปากตรงเนี้ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมันจะมี ไอ้นี่อยู่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรปืนใหญ่ที่หน้าอกนะแต่แบบว่า ผมไม่ได้ถอด ผมไม่ได้ถอดไอ้ตัวฟันมันออกมาว่าเลยบังแต่ไม่เป็นไรเราแบบชิวๆอ่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Imprerialdramon นะครับ ก็อันนี้เป็นเวอร์ชันที่เป็น Fighter Form นะครับผมแขนก็ น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ สำหรับใครที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมสำหรับใครที่ กำลังซื้อมาเล่นหรือกำลังจะต่อของ Imprerialdramon นะครับจะบอกว่ามันมีความ ยุบยุบยับยับมาก แล้วก็จอยมันก็แบบมีเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย อาจจะต้องระวังกันนิดนึงโดยเฉพาะปีก ซึ่งผมก็เกือบทำปีกมันแบบว่า หักไปแล้วอะไรเงี้ย ดีนะที่มันไม่หัก โอเค ก็ น่าจะ ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Imprerialdramon นะครับผม ยังไงก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมไป หามาเล่นละกัน ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ รีวิว figure Rise Standard Imprerialdramon นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย
インペリアルドラモンファイターフォーム。加速方向によって一層攻撃力が増えた。